มาสมัครงานจริงดิ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยไอ้ต่างดาว
นี่ ถ้าจะมาสมัครงานที่นี่ต้องมีใบปริญญา แล้วไหนล่ะใบปริญญาของแก บัตรประชาชนน่ะมีไหม
แหมคุณพี่ค่ะเป็นต่างด้าวจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนล่ะคะ วันๆอยู่ในป่าในดอยคงได้แต่หากบหาเขียดกินล่ะค่ะ ไม่มีเวลาไปเรียนหนังสือเอาความรู้ใส่สมองหรอกค่ะ อีกอย่างทรงแบบเนี้ย <laughs> ไปทำงานก่อสร้างฉาบปูนหรือว่า แรงงานชั้นต่ำน่าจะเหมาะกว่านะคะ คุณพี่คะ หนูเข้าไปสัมภาษณ์งานได้หรือยังคะ
อ่ะ อ่ะค่ะ รบกวนคุณรอสักครู่นะคะแต่ฉันว่าคุณผ่านอยู่แล้วค่ะดูจากการแต่งตัวและการศึกษา แถมยังเป็นคนไทยอีกด้วย <laughs> อ่ะนั่นไงคะ บอสมาพอดีเลยค่ะสวัสดีค่ะบอสวันนี้มีคนมาสัมภาษณ์งานพอดีเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณอันช่วยเอาประวัติแล้วก็เรซูเม่ของคนที่มาสมัครงานตามฉันไปที่ห้องด้วยนะ
เออบอสคะ แต่มีคนหนึ่งนะคะที่คุณสมบัติไม่ตรงกับที่เราต้องการค่ะ
ไหนใครเหรอ
ก็ไอ้ต่างด้าวคนนี้ยังไงล่ะคะ
เออนะเดี๋ยวฉันพิจารณาเอง
แต่บอสคะ ก็ได้ค่ะ แกไม่มีวันได้ทำงานที่นี่หรอก เสลอจริง อ่ะ เดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวฉันเข้าไปข้างในก่อน
ค่ะ นี่ไอ้ต่างดาว ที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไปนั่งไกลๆได้ปะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าฉันกับแกมาด้วยกัน
ก็เขาให้ผมนั่งรอตรงนี้นี่ครับ
โอ้ สเลอจริงๆเลย อย่างแก ออกไปหางานที่ใช้แรงงานทำดีกว่า งาน ก่อสร้างหรือว่าขับรถรับจ้างอะไรประมาณนี้ เหมาะกับแกดี อย่ามาสมัครงานให้มันเสียเวลาเลย นี่ พ่อแม่แกไม่มีงานตัดอ้อย หรือว่าขุดมันสำปะหลังให้แกทำสินะ แกเลยต้องมาตะลอนอยู่ที่เนี่ย
คุณครับ คุณจะดูถูกอะไรผมก็ได้นะครับ แต่อย่ามาดูถูกพ่อแม่ของผมครับ ถึงผมจะมาจากต่างถิ่นก็จริง แต่ผมก็มาหางานทำอย่างสุจริตนะครับ
อ๋อเหรอ โถโถโถ การศึกษาไม่มี ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่ายน้ำปีนเขาเฮ้ยหนีตำรวจมาหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ คุณเชอรี่คะ เขาสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ไปค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ มีคนสัมภาษณ์งานแค่คนเดียวเหรอ แล้วอีกคนนึงล่ะ ทำไมไม่เข้ามาพร้อมกันเลย
อ่ะ อีกคนอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่าแต่งกายไม่สุภาพ เป็นต่างด้าวที่ไม่มีการศึกษา ฉันก็เลยคิดว่าบอสจะไม่รับเขาเข้าทำงาน ก็เลยไม่เรียกให้เขาเข้ามาสัมภาษณ์ค่ะ
นี่คุณเอาอะไรมาตัดสิน ว่าเขาไม่สามารถทำงานที่บริษัทของเราได้
ก็มันเป็นต่างด้าวที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ายังไงล่ะคะบอส
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อ ฉันได้ยินมาว่า พวกต่างด้าวเขมรลาวพม่าเนี่ย ต่อให้เรียนสูงไปก็ไม่ได้วุฒิการศึกษานะคะ แล้วสภาพการแต่งตัวเนื้อตัวก็ อี สกปรกค่ะ
เออ เออบอสคะ คุณคะ เมื่อกี้คุณพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ
ไม่เลยค่ะฉันก็พูดปกตินะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณมาสมัครงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่
ไม่ต้องแต่ค่ะ ฉันขอดูเรซูเม่ของคุณหน่อยสิ
คุณสมบัติผมไม่ผ่านใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะ เดี๋ยวคุณตามฉันเข้าไปในออฟฟิศนะ
แต่
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นละค่ะ ตามฉันมาก็พอ
ครับ
ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวบอสก็กลับมาค่ะ
มาค่ะ มาสัมภาษณ์พร้อมกันเลย
บอสคะ คุณเชอรี่โปรไฟล์ดี เหมาะแก่การเข้าทำงานที่นี่ที่สุดแล้วนะคะ
ฉันไม่ได้ถาม คุณเชอรี่คุณจบอะไรมาคะ
จบนานาชาติ เอกบัญชีค่ะ
อืม นานาชาติ แล้วคุณล่ะคะ คุณจบอะไรมา
ผมจบเกรดเก้ามาครับ
จบเกรดเก้า ยังทำหน้าภูมิใจ
ถ้างั้นฉันขอเลือกเลยละกันนะคะ ฉันขอเลือก ฉันขอเลือกคุณปัญญาค่ะ
คุณคะ นี่มันตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบัญชีเลยนะคะ ทำไมคุณถึงได้ตาต่ำเอาพวกต่างด้าวเข้ามาทำงานล่ะคะ
ใช่ค่ะบอส แล้วถ้าเกิดว่าคุณเดียรู้เนี่ย คุณเดียต้องไม่พอใจแน่ๆเลยค่ะ
ฉันบอกคุณเดียแล้ว แล้วที่ฉันเลือกคุณปัญญาเนี่ย เพราะคุณปัญญามีในสิ่งที่คุณเชอรี่ไม่มี รวมถึงตัวคุณด้วยนะ คุณอัน
ผู้บริหารที่เนี่ย ตาต่ำอะไรขนาดเนี้ย คนดีมีการศึกษาไม่เลือก แต่กลับไปเลือกพวกต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง
ก็เพราะว่าคนที่มีการศึกษาอย่างคุณเนี่ย มันไม่เคยเคารพใครเลย ที่นี่ถึงไม่ต้อนรับคุณ คนต่างด้าวแล้วทำไมคะ คนต่างด้าวเขาไม่ใช่คนเหรอ เขาไม่มีหัวใจเหรอคะ คุณดูนี่สิ ดูเรซูเม่ของคุณปัญญา ประสบการณ์การทำงานเยอะแยะ เก่งรอบด้าน ไม่ว่าด้านไหนก็ทำได้หมด ส่วนคุณ จบเอกบัญชีนานาชาติ แต่ไม่เคยทำงานที่ไหนเลย ประสบการณ์การทำงานก็ไม่มี ถ้าฉันรับคุณเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ บริษัทของเราต้องสอนงานคุณอีกเยอะเลย ถูกต้องไหมคะคุณอัน
จริงค่ะบอส นี่ ถ้าฉันรับแกเข้ามาทำงาน ฉันก็ต้องมาเสียเวลาสอนงานแกอีก สู้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
โห อีบ้า อีนกสองหัว อีงูเห่า ทำไมแกกลับลำเร็วขนาดนี้
คุณเชอรี่เชิญออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่สนใจงานบริษัทของเรา
เออ กูออกไปก็ได้ บริษัทสถุนแบบนี้ กูก็ไม่ได้อยากทำงานด้วยหรอก ส่วนแก ไอ้ต่างด้าว บริษัทจะล่มจมก็เพราะแก คอยดู คนแบบ จำใส่กะโหลกไว้เลย ว่าไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วยหรอก
ดูถูกคนบูลลี่เชื้อชาติแบบเนี้ย เชิญออกไปจากบริษัทของฉันได้เลยค่ะ แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะว่าอย่าไปทำกิริยามารยาทต่ำๆแบบนี้ที่ไหนอีก คุณปัญญาคะ คุณอยู่ที่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะมีใครบูลลี่คุณ ฉันรับประกันได้เลยค่ะว่าคุณทำงานอยู่ที่เนี่ย คุณจะได้รับสิทธิ์ทุกอย่างที่เหมือนคนไทย
ผมต้องขอบคุณบอสมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ผมจะเอาโอกาสที่บอสให้มาไปพัฒนาตัวเองและองค์กรให้ดียิ่งขึ้นครับ
คุณคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันสอนงานคุณเองค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจอะไร คุณถามฉันได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ฉันรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ว่าต้องเป็นคุณ <laughs> บอสนี่ ตาถึงที่สุดเลยค่ะ
คุณอัน ต่อไปอย่าให้ฉันเห็นอีกนะ ว่าคุณดูถูกคนอื่นแบบนี้ ฉันไม่เก็บคุณเอาไว้แน่
ไหนดูสิ วันนี้หาเงินได้เท่าไหร่ หืม เร็วๆสิ
เอ่อ กระเป๋าเงินมันหายไปไหนไม่รู้นะลูก
ฮะ กระเป๋าตังค์หายอย่างนั้นเหรอ แล้วมันหายไปได้ยังไง เมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลย มันต้องมีสิ เอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พ่อไปซ่อนไว้ที่ไหน
พ่อไม่รู้ มันคงจะตกอยู่กลางทางนะลูก
พ่อไม่ต้องมาโกหกเลยนะ พ่อต้องไปซ่อนไว้ที่ไหนแน่ๆ เอาออกมาเดี๋ยวนี้นะ เนี่ย
พ่อขอโทษ พ่อเก็บไว้ไม่ดีๆ
ช่างมันเถอะ ยังไงวันนี้ แกก็ต้องหาเงินให้ฉันสองเท่า แต่ถ้าแกหามาไม่ได้ วันนี้ไม่ต้องแดกข้าว เข้าใจไหม เฮ้ย อารมณ์เสียจริงเลยเนี่ย ไป หนักก็หนักเนี่ย
เออคุณคะ คุณคะขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันเจอกระเป๋าเงินตกอยู่ข้างทาง ไม่ทราบว่าใช่ของคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เออ เออคือ เมื่อกี้ฉันเห็นลุงเขานั่งอยู่คนเดียวที่สวนสาธารณะค่ะ เออเห็นแกบ่นว่าแกอยากเข้าห้องน้ำ ฉันก็เลยอาสามาส่ง แล้วแกยังบอกว่า กระเป๋าเงินแกหายอีกนะคะ น่าจะเป็นใบนี้แหละค่ะ
กระเป๋าใบนี้ใช่ของคุณลุงหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ
หนูคืนให้ค่ะ คราวหลังคุณลุงก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรให้หนูช่วยบอกหนูได้เลยนะคะ หนูทำงานอยู่แถวนี้
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ
ดีนะที่มีคนเก็บได้ ไหนดูสิว่าได้เท่าไหร่ <laughs> ฉันมีเงินไปช้อปปิ้งแล้วสินะ ส่วนพ่อก็นั่งอยู่ตรงนี้ดีๆ เนี่ย เนี่ย จับให้มันน่าสงสารหน่อยสิ
แล้วจะให้พ่อนั่งที่นี่นานเท่าไหร่ล่ะ พ่อปวดขาปวดหลังไปหมดนั่นนะลูก
อะ แล้วจะบ่นทำไมนี่พ่อ พ่อหัดทำตัวมาน่าสงสารหน่อยสิ เนี่ย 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 คนเขาจะได้ให้เงินพ่อเยอะๆไง แต่ฉันว่ามันยังดูน่าสงสารไม่พอว่ะพ่อ ปากมันต้องแบบนี้สิพ่อ พ่อนั่งอยู่ตรงนี้นะ อย่าคิดตุกติกอะไรกับฉัน เดี๋ยวฉันกลับมา
ทำบุญทำทานคนชราหน่อยครับ ทำบุญทำทานคนชราหน่อยครับ ขอบคุณนะครับพ่อหนุ่ม ทำบุญทำทานคนชราหน่อยครับ ทำบุญทำทานคนชราหน่อยครับ อย่า อย่าของลุงไป อย่า
เฮ้ย
อย่าของลุงไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอามานี่ นี่แกจะทำอะไรเนี่ย มันไม่ทุเรศไปหน่อยเหรอ กลางวันแสกๆมาขโมยเงินคนแก่เนี่ยนะ
แล้วแกล่ะเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
ฉันก็เป็นสะใภ้ของไอ้แก่นี่ไง
อ๋อ แกนี่เองที่บังคับพ่อให้มานั่งขอทานแบบนี้
พูดอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง เอาเงินมานี่ บอกให้เอามาไง ถ้าไม่เอาเงินมาให้ฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจจริงๆนะ
เอาสิ แจ้งเลย
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ อีโจรนี่ค่ะ มันขโมยเงินขอทานค่ะ จับมาไปเลยค่ะ
เออคุณครับ คุณใจเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ จริงๆแล้วเขาคือ
นี่แก
ใช่ ฉันคือคนที่เก็บกระเป๋าได้เมื่อกี้นี้ คุณทำแบบนี้กับลุงเขาได้ยังไง
ลุงคะ ลุกขึ้นเถอะค่ะ คุณคะช่วยฉันหน่อย คุณลุงไม่ต้องกลัวนะคะ
แกยืนได้เหรอ แกหลอกฉันมาตลอดเลยสินะ
แกทำอย่างนี้กับคนแก่ได้ยังไง ฮะ
คุณลุงคะ คุณลุงไม่ต้องกลัวนะคะ ไหนเรื่องราวมันเป็นยังไง คุณลุงลองเล่าให้หนูฟังหน่อยสิคะ
อืม ตั้งแต่ลูกชายลุงเสียไป
อ่ะพ่อรีบกินยาซะ
พ่อกินยามาตลอด ทำไมมันยังไม่หายสักทีล่ะลูก
แล้วหนูจะไปรู้ไหมล่ะ ก็หมอเขาให้ยามาแบบเนี้ย รีบกินสิ จะได้หายไวๆ
ป้าคะ
หนู หนูช่วยดูยานี้ให้ลุงหน่อยได้ไหม ว่ามันเป็นยาอะไร
คุณลุงคะ ยาตัวเนี้ยมันเป็นยาที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเซลล์ในร่างกายค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย หนูขอตัวไปเข้าเวรก่อนนะคะ
ตอนนี้ ลุงรู้แล้วแหละ ว่าลูกสะใภ้ของลุง ต้องการให้ลุงเป็นคนพิการ เพื่อจะใช้ลุงเป็นเครื่องมือในการหาเงินให้เขา
แกทำแบบนี้กับลุงเขาได้ยังไงฮะ
เออ ฉันไม่รู้เรื่อง ลุงเขาพูดอะไร ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะคุณลุงไม่เป็นอะไรแล้ว ส่วนเรื่องลูกสะใภ้ของคุณลุง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ คุณตำรวจคะ ฝากด้วยค่ะ
ครับ
ฉันไม่รู้เรื่องจริงนะคะคุณตำรวจ พ่อมึงเดินได้มึงก็มาช่วยกูดิ คุณตำรวจ
ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ
เว้ยโอ๊ย อีนาดาน
ปล่อยนะ
แกกล้าดียังไงมาแย่งผัวของกู หน้าตาแกก็สวยดีนี่แต่ไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไงฮะ
อยู่นะเชอรี่ นี่คุณทำอะไรอ่ะ คุณทำร้ายอันทำไม
ฉันก็แค่อยากสั่งสอนคนที่มันชอบแย่งแฟนคนอื่น ชอบเป็นมือที่สาม ทำลายครอบครัวคนอื่น แล้วพี่จะปกป้องมันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนะ มือที่สาม ใครเหรอมือที่สาม เชอรี่กับพี่เลิกกันไปนานแล้วนะ เชอรี่เป็นคนบอกเลิกพี่ รังเกียจพี่ เพราะพี่จน เชอรี่ลืมไปแล้วเหรอ ตอนนี้พี่มีทุกอย่างแล้ว เชอรี่ไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้ในบริษัทของพี่นะ
ก็นี่ไง เชออยู่กับพี่ตอนนี้พี่ลำบาก และตอนเนี้ย พี่ก็มีชีวิตที่สุขสบาย แต่พี่กลับมีความสุขกับอีนี่ เชอไม่ยอมหรอกนะ
เชอรี่ เธอมั่นใจเหรอว่าอยู่ข้างพี่ ตอนที่พี่ลำบาก
แก นั่นแฟนแกหรือเปล่าอ่ะ แต่งตัวแบบนั้น คงไม่ใช่แฟนแกหรอกมั้ง เออเออ เชอรี่ ไหนแกบอกว่าแฟนแกเป็นผู้จัดการไม่ใช่หรอ ทำไมกลับกลายเป็นคน ขับวินมอไซค์แบบนี้อะ
เชอรี่ ผมให้
อุ๊ย มีปัญญาซื้อดอกไม้ด้วยอ่ะ
คุณจำคนผิดแล้วค่ะ ฉันไม่รู้จักคุณ โรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแก ไปกันเถอะ อี เชื้อโรคติดหรือเปล่าก็ไม่รู้อีสกปรกอะ
นี่ เธอเป็นคนบอกเลิกพี่ตาลเองไม่ใช่เหรอ เธอรังเกียจที่เขาจน ทำไม ตอนนี้เขามีทุกอย่าง เธอเลยอยากกลับมาขอคืนดีอย่างนั้นเหรอ เธอต่างหากที่หน้าด้าน พี่ตาล พี่เลิกกับผู้หญิงแบบนี้ไป มันก็ดีแล้วค่ะ
อืมแกอย่าปากดีไปหน่อยเลย ผู้หญิงทุกคนเขาก็ชอบผู้ชายรวยกันทั้งนั้นแหละ ถ้าตอนเนี้ยพี่ตาลเขาไม่รวยแกก็ไม่เอาเหมือนกันนั่นแหละ แกนั่นแหละ ไอ้หน้าด้าน
พอได้แล้วเชอรี่ หยุดพูดได้ละ เธอไม่อายปากบ้างหรือไง ความรัก มันคือคนสองคนต้องเข้าใจกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะทุกข์ยากหรือลำบากแค่ไหน ก็ต้องอยู่ข้างกัน อันเขาเข้าใจพี่ทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อพี่ ทำให้พี่มีวันนี้ไง ตอนนั้น พี่พยายามเก็บเงิน เพื่อให้เชอรี่มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เชอรี่ไม่เคยเห็นค่าพี่เลย
แล้วไง ยังไงวันนี้ ฉันก็ไม่ยอมให้พี่ อยู่กับอีนี่หรอก
นี่ เธอช่วยดึงสติตัวเองกลับมาหน่อย พี่ตาลเขาพูดขนาดนี้แล้ว เลิกละรานเขาสักที อย่ากลืนน้ำลายตัวเองไปหน่อยเลย
เชอรี่ พอเถอะ พี่ไม่รู้นะ ว่าเชอรี่ไปเจออะไรมา ถึงคิดอยากจะกลับมาหาพี่ แต่เรื่องของเราสองคนมันจบไปนานแล้วนะ ต่อไปเชอรี่ เลิกคิดทำร้ายอันได้ละ เพราะอันคือภรรยาของพี่ อัน เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนพี่
แกมาทำบ้าอะไรของแกเนี่ยไปนะ ไป
คุณคุณไหมล่ะ
อะไรของแกเนี่ยไปนะ
สำหรับที่แกตบฉันเมื่อกี้ ไปเถอะพี่ตาล